ครับผมชาจากร้าน Projector Pro ครับ วันนี้จะมานำเสนอตัวโปรเจคเตอร์นะสำหรับดูหนังอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ชื่อรุ่น EH-TW ห้าแปดสองศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับตัวเครื่องนะครับนะครับ จะมีแล้วก็มีอุปกรณ์ในกล่องนะครับ ที่มีมาให้ด้วยก็คือว่ารีโมทนะครับมี สอง ตัวรีโมทตัวแรกเป็น control projector นะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นใช้สำหรับดูหนังนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือนะครับ แล้วก็ศูนย์บริการนะครับ แล้วก็ในส่วนของ power นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่มาให้ครบชุดนะครับ ตัวนี้ก็มีจุดเด่นก็คือว่าจะฝังตัว Android ที วี ไว้ในตัวเครื่องเราสามารถเปิด YouTube Netflix นะครับ ได้ค่อนข้างง่ายสะดวกเราสำหรับการดูหนัง เดี๋ยวเรามาดูสเปคข้างในกันดีกว่าว่าจะมีอะไรมาบ้าง ความสว่างอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ANSI lumen ตัวนี้รองรับขนาดภาพใหญ่สูงถึง สามร้อย นิ้วนะครับ ในห้องที่ค่อนข้างมืดนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือ Full HD นั่นเองนะครับ แต่สามารถรองรับไฟล์ โฟร์ เค ได้นะครับ ส่วน contrast นะครับสูงถึง เจ็ดหมื่น ต่อ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้คือให้ค่ามิติของภาพนะครับ ค่อนข้างมาก ตัวนี้จะ built in Android ที วี มาให้นะครับ ลูกค้าสามารถเปิด Netflix หรือ YouTube นะครับ ได้โดยที่เราไม่ต้องหาอุปกรณ์มาเชื่อมต่อนะครับ สามารถเปิดที่ตัวเขาเองเลย มี lens shift นะครับ lens shift ก็คือสามารถปรับภาพขึ้นลงได้โดยที่เราไม่ต้องไปขยับตัวเครื่องนะครับ เป็น Wi-Fi เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ยังมี Bluetooth ห้าจุดศูนย์ นะครับ มาให้ด้วยสำหรับต่อนะครับ เสียงออกข้างนอกนะครับ ผ่านลำโพงบลูทูธหรือว่าหูฟังบลูทูธนะครับ รองรับได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยชั่วโมงหลอดอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดเราตั้งโหมดประหยัดนะครับ สามารถได้ถึง เจ็ดพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยสามารถทำให้ใช้ระยะเวลาในการใช้งานเนี่ยค่อนข้างนานมากนะครับ เรามาดูข้างหลังก่อนเลยนะครับ ตัวนี้จะมี cover มาให้นะสำหรับเวลาเมื่อเราไม่ใช้งานนะ ตัวนี้จะกันฝุ่นและเพื่อความสวยงามนะครับ แต่เมื่อเราเปิดออกมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแถบแม่เหล็ก เปิดออกมาจะเจอพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งช่องนะครับ แล้วก็มีตัว Audio Out นะครับ หรือแจ็ค สามจุดห้า สำหรับต่อลำโพงแยกนะครับ แล้วก็จะมีพอร์ตช่อง service นะครับ แต่ตรงนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับ User นะครับ แล้วก็ตัวอันนี้นะครับ ตัวรับรีโมทนะครับ ก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับ สามารถปิดได้นะครับ โอเค ทีนี้ตัวเลนส์นะครับ พิเศษก็คือว่าเขาจะมี lens shift มาให้ ตัวนี้สามารถปรับนะครับ โดยการหมุนนะครับ เพื่อเลื่อนภาพขึ้นลงนะครับ แต่ว่าเฉพาะขึ้นลงนะครับ ซ้ายขวาอาจจะไม่ได้นะครับ แล้วก็ พิเศษก็คือว่าสามารถ Epson สามารถฉายเฉียงได้นะครับคำว่าฉายเฉียงหมายถึงสามารถเลื่อนเครื่องไปซ้ายหรือขวาได้นะครับ maximum สามสิบ องศานะครับ นี่ทำให้เราประหยัดเนื้อที่ในการวางนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเลนส์นะครับที่มีซูมถึง หนึ่งจุดหก เท่านะครับ ซึ่งค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เหมาะสำหรับการดูหนังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเชื่อมต่อนะครับ Wi-Fi นะครับ แล้วก็ Connect กับ Android ที วี เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือหน้าตานะครับของ Android ที วี นะครับ มีทั้ง Netflix นะครับ YouTube นะครับ แล้วก็เราสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อที่จะสามารถเปิดได้นะครับ หลายๆฟังหลายๆตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดด้วยเอ่อ Netflix นะครับ ให้ดูภาพนะครับ คุณภาพว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มาที่ Netflix นะครับ กด Enter นะครับ แล้วก็สามารถ search หาหนังที่เราชอบได้เลยนะครับ
อะไรกันเนี่ย ไม่รู้หรอกว่าข้าเป็นใคร
สำหรับ YouTube นะครับ ก็สามารถนะครับเลือกที่ตัว YouTube แล้วก็นะครับสามารถเลือกวิดีโอที่เราต้องการเปิดได้เลยสำหรับตัว อี เอช ที ดับเบิลยู ห้าแปดสองศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับความคมชัดสูงนะครับแถมยังมีตัว Android ที วี Built-in มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็การรับประกันนะครับจะอยู่ที่ตัวเครื่องจะประกัน สอง ปี หลอดภาพประกันพันชั่วโมงอีกหนึ่งปีนะครับ อ่า เข้าศูนย์ Epson ได้ทั่วประเทศ ลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าสามารถแคปหน้าจอและส่งมาทางเรานะครับ ร้าน Projector Pro นะครับ ที่อยู่ตามช่องทางด้านล่างนี้นะครับ เพื่อรับส่วนลดได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ